สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาดูกันต่อครับถังน้ำ ไว้สำหรับ ใส่น้ำเพื่อที่จะรดน้ำนะครับ แล้วก็ไว้ ใส่น้ำใช้ในทีมงานนะครับ นี่ วันนี้ ก็ ประกอบเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเชื่อมแต้มไว้เรียบร้อยแล้ว เดือนไล่ครับ ฝั่งนี้ ประมาณ 2,000 กว่าลิตรครับ ประมาณ 2,200 เนาะ ช่างกล้องไม่ได้ยินครับอยู่ข้างในนู่นแหละ นี่ ประมาณ 2,200 ได้ไหม 2,200 ลิตร
เคยอยู่เนาะ
ไม่อยู่ป่ะ 2,500 เนาะ
แต่ไปห้ามไปเนาะ
บ่
ช่วงนี้มันจะบวก
ช่างกล้องบอก
จากเม็ด 20
เกือบ 3,000 ลิตรครับ มาดูข้างในสินี่ว่าเราจะทำอะไรกันแบบนี้ อันนี้ทำเพื่ออะไรช่าง ไอเหล็กกั้นนี่เพื่ออะไรครับ
กันตึ้งไปโยนรู้
กันน้ำโยก
เวลามันโยกไปมันก็ดันช่วยเลย
อ๋อ กันน้ำโยกครับ นี่ก็ต้องกันน้ำโยกไว้นะ ก็กันได้นะเนี่ย
ได้ ตึ้งไปโยนตัวนี้ล้วนเคลงโลงเคลงโลงตัวกลาง
เดี๋ยวเชื่อม อันนี้ต้องเชื่อมอีกเนาะ
เชื้อมาดูตั้งแดงปิ้งทาง
ข้างต้องไล่เต็มครับ นี่ก็ให้น้ำลอดได้ ข้างล่างกันมันโยกแรง กันน้ำมันตีแรงครับ ก็จะใส่ข้างบนนี้อีก2แผ่นนะเนี่ยข้างบนนี้ ออกแบบโดยช่างกล้องครับ เหล็กใช้อยู่5แผ่นครับเหล็กนี้ เหล็กที่ใช้นี้ความหนาอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ นี่ 2.5 มิลครับ ราคาต่อแผ่นก็ผมซื้อมา 1,350 บาทนะ ต่อแผ่นนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นราคาเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้ ราคาอาจจะแตกต่างกันนะ แต่สำหรับราคานี้ถือว่าถูกแล้ว ถูกกว่าในอำเภอนะครับเพราะในอำเภออยู่ที่ 1,500 นี่ผมซื้อมาจากตัวเมืองบุรีรัมย์ ซื้อมาจากตัวเมืองมันจะถูกกว่าครับ ถูกกว่ากันทั้งแผ่นละ150 บาท ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 60% แล้ว ได้ 60% แล้วครับ ก็ จะเหลือกั้น น่าจะกั้นช่วงนี้นะสับเป็นฟันปลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ว่าช่างกล้องเขาจะทำแบบไหน ลากไม่ได้ครับ อันนี้จะเชื่อมในเชื่อมนอกนะครับ ขอบนี้จะเชื่อมในเชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็ข้างนอกเชื่อมด้วย แต่ว่าตัวปิดฝาบนนี้เชื่อมข้างในไม่ได้ ต้องเชื่อม เฮ้ยเชื่อมได้สิ ปิดฝาบนนี่เพราะว่าจะผ่า ต้องผ่าตัวนั้นให้คนลงไปข้างล่างได้ ต้องผ่าที่ใส่น้ำอ่ะ ต้องผ่าใหญ่ครับ สำหรับเอาไว้ลงไปล้างได้ล้างถังล้างอะไรได้นะ ต้องทำใหญ่หน่อยนะครับ คนลงไปได้เลย ส่วนด้านนอกนี่ก็ ข้างล่างนี้น่าจะต้องใช้ เหล็กฉากนะครับประกบสี่เหลี่ยมเลย ให้มันแข็งนะครับให้มันแข็ง ผมว่าต้องใช้นะ ต้องใช้เหล็กฉากประกบด้วย เพื่อความคงทนครับ เพื่อความแข็งแรง พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ ต้องถามช่าง เห็นไหม นี่ขนาดเหล็ก 2.5 มิลนะเนี่ย ถ้าเหล็กบางนี่โอ้โห ไม่ไหวเลย เชื่อมลากไม่ได้ครับ ถ้าลากแล้วทะลุแน่นอน ดูฝีมือการเชื่อมหน่อย ด้วยกันหน่อยโอ้ spark อันนี้มัน spark ครับ สายดิน ลากไม่ได้ ทะลุครับ ช่างบอกทะลุ นี่รอบเดียวใช่ไหมจบใช่ไหม แล้วก็ข้างนอกอีก ข้างนอกอีกรอบหนึ่งเนาะ จบ ต้องเชื่อมในเชื่อมนอกครับ ตัวนี้จะเป็นข้างบนนั่นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฝาบน ตัวที่ยังไม่ปิดเนี่ยจะเป็นฝาบนนะครับ ฝาบนนี้เราใช้เหล็ก2มิลนะครับ ฝาบนไม่นี่เท่าไหร่ ใช้เหล็ก2มิล ส่วนข้างๆด้านล่างนี้ใช้ 2.5 มิลนะครับ ต้องทำให้มันแข็งแรงเลยนะครับ เพราะว่าจุน้ำเยอะมาก 2,000 3,000 ลิตรนี่ กะว่าลดน้ำถนนเส้นหนึ่งนี่ ได้ประมาณสัก 500 เมตรก็ยังดีเนาะ
ได้
ได้ไหม 500 เมตรเนี่ย ได้ครับ สบายๆเลย 500 เมตรนี่ 500 เมตรนี่ยังไม่ชุ่มหรอกมั้งรอบเดียว น่าจะ2รอบแผ่นตัวนี้แหละ เราก็จะใส่ข้างบนนั่นอีก อีก2แผ่นครับ เคาะที่เชื่อมออกก่อนนะครับ นี่ โอ้ เกล็ดปลาไหลหรือเกล็ดปลาหมอนี่ สารมันจะอยู่ไหม มุมนี้ใส่ต้องดามนะครับ ต้องดามเหล็กแผ่นมาอีก ไม่งั้นกระเพื่อมแรงเนี่ย กูจะไม่อยู่ครับ โอ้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  โอ้ย เป็นไร เดี๋ยวลองดูกระเพื่อมแรงไหม มันจะเบี้ยวไหม
ฮะ
มันจะเบี้ยวไหมถ้าโดนน้ำอ่ะ
อืม ไอ้เต้
ไม่เบี้ยวเนาะ
ไอ้สองดาวปิ้งมันจำมาเต้เพราะช่วงไม่ตีน ไม่บานจับขึ้นตีนร้อย
ใช่ จกมันตู้ลำโพงเลยครับ โอ้ ไม่ปวดตาป่ะ โอ้ เซ็ตผมไม่ได้เลยนะ ครึ่งวันนั่นแหละ เจ็บตาแน่นอน มันทรายเข้าตาเลยอะ เสร็จตรงนี้ก็จะพลิกอีกด้านหนึ่ง โอ้ พลิกยังไงด้านนี้ พลิกคนเดียวไหวไหม
เกินมันใบนี้
ฮะ
มันใบนี้
บอ ไม่เอารอกใส่เลย
แต่ที่ไหนมันมีที่ตก
แล้วถ้าเจาะรูตรงกลาง ไอ้ตรงนี้ก็ใส่ไม่ได้ดิ ขั้นไม่ได้ ใช่ไหม
เราไม่ได้กระจอกยับไป ดักขนาดอยู่มูไอ้จอกยับ ไป จอกยับไปใจอยู่หมดทาง
เจาะขยับมานี่แล้วมันจะล้างที่นู่นได้ไง
ไอ้มาจอกขนาด บ้านไหนโน่ก็รอดได้ดิ
ฮะ ใช่ไหม
คนมันรอดได้ดิ
รอดได้อยู่ป่ะ
ก็ดูแค่นี้มันอยู่แค่นี้เอง
ยี่แค่นั้นเคยรอดได้นี่
ได้ทำไมจะรอดไม่ได้นะรอดเข้ามา
ยี่
นี่
เมนโบ
คนรอดได้อยู่แล้ว
ผมว่าไม่ได้ล่ะ ได้อยู่ป่ะ มีทางเดียวคือใส่ตรงนี้นี่ ใส่กลางนี่เลย อย่างเงี้ยถึงแค่ตรงนี้ ใช่ไหม ฮะ
อ๋อเราได้จอ
เนี่ยขึ้นมานี่เลย มาเนี่ยถึงแค่ตรงเนี้ยเพื่อเราเข้าลงมาเราจะได้เหยียบตรงนี้ถึงใช่ไหม
จอตะบาน
ใช่ไหม
จอตะบาน
เราจะได้มุดล้างนู่นนี่ล้างนี่ได้ ตัวฝานี่ก็ไม่ต้องเปะหรอกใช่ไหม มีแต่อย่างนั้นแล้ว ต้องวางแผนครับ เพื่อเข้ามาล้าง ใส่ตรงนี้ถึงนี้แล้วก็ เนี่ยพอดีเลย
Đó, chuyện này đi chọc.
ประมาณนี้ เนาะ เหยียบตัวนี้
แต่จอกล้วนก็จอกทัดมวยพดนะเนี่ยแต่ก็ไม่จำกันนาละนี่
ใช่ ถูกต้อง
จอกล้วนใจเนาะ น้าตะบานโอ้ยแต่พดกันนาอะไรไม่ช่วนละนี่
นี่ 2.5 ถ้า 3 มิลเนี่ยนักขนาดเลยเนาะ
โอ้
ข้างในนี่ก็ต้องทาสี กันสนิมนะครับ ต้องทาสีกันสนิมอีก เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ